เกือบไม่มีวันนี้ ไพ่ลับวอลเลย์บอลหญิงไทย เปิดใจหลังช่วยทีมชนะฝรั่งเศส VNL 2025 เอยกัลยารัตน์ คำวง ลิเบโรดาวรุ่งวัย 20 ปี ให้สัมภาษณ์หลังเกมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2025 สัปดาห์ที่ 1 นัดสุดท้าย ณ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เกมนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะฝรั่งเศส 3-1 เซต 25-14 19-25 25-23 25-13 คว้าชัยแรกใน VNL 2025 ได้สำเร็จ เก็บ 3 แต้มแรกขึ้นมาอันดับ 13 บนตารางคะแนน และยังขึ้นมาอยู่อันดับ 14 ของโลกด้วย เกมนี้ เอยกัลยารัตน์ คำวง ได้ประเดิมสนามนัดแรกให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ ก่อนช่วยขุดบอลได้สำเร็จ 8 ครั้ง จากทั้งหมด 12 ครั้ง คิดเป็นประสิทธิภาพ 41.67% ก่อนพาทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยคว้าชัยได้สำเร็จ ด้านเอยกัลยารัตน์ คำวง เผยว่าตัวเองบาดเจ็บข้อเท้าระหว่างฝึกซ้อม ก่อนรักษาตัวจนหายทันลงสนามในเกมพบฝรั่งเศสแบบหวุดหวิด ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นแมตช์แรกของหนู แล้วก็เป็นการเล่น VNL ครั้งแรกของหนูด้วยค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะหนูก็รีบรักษาตัวเองให้หาย เนื่องจากหนูมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าระหว่างฝึกซ้อมค่ะ แต่ก็รักษาจนหายกลับมาช่วยทีมทันในนัดสุดท้าย ก็ดีใจค่ะที่ช่วยทีมคว้าชัยชนะกลับมาได้ หนูก็มีความมั่นใจมากนะคะ เพราะว่าหนูก็อยากเล่นค่ะ แบบว่าไม่ได้ลงเล่นตั้ง 3 แมตช์ แต่พอได้ลงเล่นแล้วหนูก็พยายามเต็มที่มากๆค่ะ แล้วพอแบบว่าเราเต็มที่ แล้วเราทำให้ทีมชนะ เราก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น แล้วพวกพี่ๆก็ช่วย support หนู คอยแนะนำสอนหนูตลอดค่ะ ก็ทำให้ไม่ได้กดดันตัวเองมากในแมตช์นี้นะคะ ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลไทยทุกคนที่มาเชียร์ทั้งในสนามหรือว่าที่ประเทศไทยนะคะ ขอบคุณที่เชียร์และให้กำลังใจพวกเรามาตลอด ถึงแม้ว่านัดแรกๆ พวกเราจะยังคว้าชัยชนะไม่ได้ แต่ว่าแมตช์นี้เราทำได้แล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์เราค่ะ วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2025 สัปดาห์ที่ 2 ทีมชาติไทยจะแข่งขันที่ฮ่องกง ระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายนนี้ พบญี่ปุ่นอันดับ 6 ของโลก อิตาลีอันดับ 1 ของโลก เช็กเกียอันดับ 13 ของโลก บัลแกเรียอันดับ 19 ของโลก